ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ห่างหายกันไปสักพักเลยจากที่เอ็มไม่ได้อยู่หน้ากล้องแบบนี้เนาะ <laughs> เดือนนี้ก็เป็นเดือนตุลาคมแล้ว ครบปีหนึ่งพอดีที่เอ็มมาอยู่หน้ากล้องเนาะ ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือเดือนนี้เป็นเดือนแห่งที่นักวาดหลายๆคนรอคอยแน่นอน นั่นก็คือเดือนแห่งทำการทำ challenge inktober นั่นเองค่ะ เย้ แต่เดี๋ยวก่อน เอ็มจะมาบอกว่าปีนี้เนี่ยเอมน่ะจะไม่ทำ inktober นะ <laughs> อ้าวแล้วคลิปนี้จะมาพูดอะไรเนี่ยทำไมแบบเกี่ยวอะไรกับ inktober เอ็มจะอัปเดตเพื่อนๆเอ็มก่อนว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คาเฟ่เอ็มเนี่ยใกล้จะเปิดแล้ว แล้วก็มีงานนู่นนี่นั่นมากมายสุดๆไปเลย ก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ทำ challenge inktober ในปีนี้ค่ะ แล้วคาเฟ่เอ็มเนี่ยอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ ชื่อว่า Embrace Brunch and Moment เอ็มว่าเพื่อนๆหลายคนถ้าถ้าติดตามเอ็มเนี่ยน่าจะเห็นเอ็มลงคลิปเกี่ยวกับ Embrace บ้างแล้วอะไรอย่างนี้อัปเดตนิดนึงว่ามันอย่างที่บอกว่ามันใกล้จะเปิดแล้วเอ็มค่อนข้างที่จะต้องไปกับเขาใหญ่เกือบทุกอาทิตย์เลย คือจริงๆแทบจะทุกอาทิตย์ด้วยซ้ำเพราะว่ามันต้องไปดูงานเนาะ มันต้องไปดูหน้างานว่าเออตอนนี้หน้างานเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็อาจจะเพลาๆเรื่องการตัดวิดีโอไปบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย เพราะว่าต้องการจะโฟกัสกับเรื่องคาเฟ่จริงๆ ฉะนั้นเนี่ย inktober เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ชะลอในเรื่องของการลงวิดีโอด้วย แล้วก็วาดรูปก็คงจะไม่ได้วาดอะไรเงี้ย ก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆก่อนว่าเออทำไมถึงแบบ เออห่างหายกับวิดีโอไปนิดนึง แล้วก็ห่างหายจากการวาดไปนิดนึง ถ้าคนตาม ไอ จี เอ็ม ไอ จี Art เอ็ม อย่างเงี้ย แล้วไม่ค่อยเห็นเอ็มลงผลงาน อย่าตกใจนะ เอ็มไม่ได้ไปไหน คือแค่เอ็มโฟกัสในเรื่องของอย่างอื่นเท่านั้นเอง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่เอ็มมาพูดให้ฟัง ก็เอ็มอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของการทำ inktober ของเอ็มดีกว่า <laughs> สำหรับ inktober เนี่ย ถ้าใครยังไม่รู้ว่า inktober คืออะไรเนี่ย สามารถไปติดตามคลิปวิดีโอที่เอ็มทำไว้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเอ็มได้อธิบายอย่างละเอียดเอาไว้แล้วว่า inktober เนี่ยคือเป็นการทำ challenge อะไร ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ติดตามงานของเอมหรือว่าการวาดของเอมใน ไอ จี เนี่ยมาสักพักหนึ่งหรือว่าตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยจะเห็นแล้วว่าเอมเนี่ยค่อนข้างอยู่กับ inktober มาสักพักแล้ว เพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็น challenge ที่คนทั่วโลกทำเนาะ ต่อเวลาเราแบบว่าทำ challenge นี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วเราโพสต์ลงในเอ่อ ไอ จี อยากจะลองลงแล้วเป็นการฝึกฝนแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้เห็นผลงาน ได้มีการแลกเปลี่ยนการผลงานได้ดูไอเดียของแต่ละคนว่าเออการทำ inktober เนี่ยของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงเทคนิคแล้วก็ความคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ช่วงแรกๆเนี่ยเอ็มยังไม่ได้รู้หรอกนะว่า inktober เนี่ยเขามีกฎเกณฑ์หรือว่าเขาทำอะไรอะไรเงี้ยเริ่มต้นแป๊บนึงนะ ขออนุญาตดูโพยนิดนึงนะ คือจำไม่ได้ว่าเออเอ็มเริ่มต้นทำ inktober เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็อ่าน่าจะในปี สองพันสิบห้า นะที่เอ็มเริ่มต้นทำ inktober ใช่ไหมใช่ใช่ใช่จากตามที่เอ็มลงใน ไอ จี นะ เออ <laughs> ก็จำไม่ได้แล้ว เพราะว่าทำมาทำมานานเออทำมานานเหมือนกันตั้งแต่สองพันสิบห้า เออ คือด้วยความที่แบบเราแค่รู้ว่ามันมี challenge นี้ในโลกนี้ด้วย ก็เลยอยากจะลองทำ challenge นี้โดยการฝึกฝนการ ใช้เทคนิคของการวาดหมึกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย คือหนึ่งเลยเมื่อก่อนเอ็มชอบวาดคน เอ็มก็เลยลองวาดจากวาดคนมาก่อน แล้วก็ลองสเก็ตจากภาพคนบ้าง มีแบบบ้าง หรือว่าทำเป็นแนวลายเส้นการ์ตูนบ้าง คือมันค่อนข้างสเปะสปะมากเลย คือไม่ได้มีธีมเลยว่าหรือแนวทางในการว่าเฮ้ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเราจะวาดแบบไหน มันไม่มีแนวทาง มันไม่มีความคิดเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ็มวาดได้ถึงแค่แบบ ไม่ถึงสิบวันน่ะ เอ็มก็เลิกทำ inktober ไปแล้วอะ inktober ครั้งแรกของเอ็มก็เลยล่มไปค่ะ <laughs> ล่มไปทำไม่สำเร็จไม่ complete ใดๆทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ย พอมาถึงในปีปี สองพันสิบหก ไม่ได้ทำเลยมาลองในปี สองพันสิบเจ็ด ดู เราก็เริ่มทำเลยจากตอนแรกเนี่ย ก็คืออย่างที่บอกว่าเอ็มก็ยังชอบวาดคนอยู่ เอ็มก็เลยเริ่มจากการวาดคนเหมือนเดิมค่ะ <laughs> แล้วก็คือแบบปีนี้ก็ยังไม่มีธีมนะ <laughs> ขณะนี้เขาแบบมีธีม list มาให้เอ็มก็ยังไม่ใช้ list เขาอยู่ดี ก็คือแบบ โอเค <laughs> ก็ยังแบบด้นสดอีกแล้วนะคะโอเค แต่ว่าในอันนี้เนี่ยเอ็มก็ทำมาเรื่อยๆ แล้วก็เออเป็นว่าตัวละคร โอ ซี ของเอ็มบ้างอะไรอย่างนี้ นู่นนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวละคร โอ ซี เอ็มเหมือนกันนะ แล้วก็วาดตัวเองอะไรอย่างที่บอกวาดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไหนดูซิวาดอะไรมาบ้างลืมไปแล้ว บางทีก็วาดวิวบ้าง แล้วก็บางทีก็หา reference มาจาก Pinterest อะไรเงี้ย เพื่อที่เอ็มจะได้ฝึกในการวาด ลายเส้นอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆให้ดูสิ เราทำมาตั้งเท่าไหร่จะจำได้ว่าทำไม่ครบ <laughs> ทำไม่ครบ โอ้ ทำไม่ครบแต่เกือบครบนะ ตั้ง ยี่สิบห้า วันแน่ เออ ยี่สิบห้า วันนะ เออ ก็ไม่เร็วไม่เร็ว แต่ว่าในเรื่องของการ วาดเนี่ยมันก็ค่อนข้าง เออเขาเรียกว่าอะไรธีมมันก็สเปะสปะไปเรื่อยอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ได้แบบ มีธีมที่ตายตัว แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการวาดคน แล้วก็หยุดแค่นั้น <laughs> เอ่อในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเป็นปีที่เอ็มติดซีรีส์มากๆ โดยเฉพาะซีรีส์จีนเลยคิดว่าทุกคนช่วงปีนั้น ถ้าทุกคนได้ดูซีรีส์จีน ซีรีส์จีนหรือเนี่ย น่าจะต้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ นั่นคือเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารนั่นเอง หรือว่า The Untamed นะคะ <laughs> คือติดมาก คือที่จริงเอ็มเป็นคนที่ไม่ได้ติดซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันนานมากแล้วนะ แล้วคือมาเจอซีรีส์นี้คือแบบติดไปเลย คือแบบว่าวันวันหนึ่งไม่ทำอะไรเลย คือดูซีรีส์นี้อย่างแบบเหมือน full time <laughs> งานเงินไม่ทำดูแต่ซีรีส์ อ๋อได้เหรอ มันผ่านไปแล้วอ่าก็เลยแบบว่าปีนี้ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเลยตั้งใจว่า inktober จะวาดในธีมของปรมาจารย์ลัทธิมารค่ะ แล้วก็วาดจริงๆ คือวาดจากภาพที่เกิดขึ้นอ่าเป็นภาพที่เอมวาดลายเส้นมาจากการเห็นโปสเตอร์ของเขา แล้วก็ในฉากฉากหนังในฉากซีรีส์ที่เอ็มชอบอย่างเงี้ยเอ็มก็คือเอามาวาดได้ได้ลองเทคนิคที่แบบไม่ได้ลองเทคนิคแต่ได้ได้มีความรู้สึกว่าเอ็มได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้ลายใช้เส้นหมึกมากกว่าในการสร้างสรรค์ detail หลายๆอย่างของของเนื้อผ้าบ้างของเส้นผมบ้างอะไรเงี้ยสนุกแล้วก็ฟินไปด้วยค่ะ เพราะว่าได้ได้จับคู่ <laughs> เอ๊ะอันนั้นมันจับเขาจับคู่อยู่แล้วเราจะไปจับคู่เขาทำไมอะไรเงี้ยปีนี้บอกเลยว่าปีนี้ปี สองพันสิบเก้า เป็นปีแรกที่เอ็มวาดครบ สามสิบเอ็ด วันค่ะ เย้ <laughs> ด้วยความพลังแห่งความติ่ง <laughs> ซีรีส์มันเลยทำให้เอ็มวาดครบ สามสิบเอ็ด วัน โอ้ดีใจไหมเนี่ย ดีใจ <laughs> ก็เลยแบบเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเรารู้สึกดีที่เรา happy กับการที่เราได้ทำ challenge นี้ แล้วก็ทำจนจบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออดีดีใจดีใจ <laughs> สองพันยี่สิบ เป็นปีที่เป็นปีที่ตื่นเต้นสำหรับเอ็มมาก เพราะว่าเป็นปีแรกที่เอ็มทำ YouTube แล้วก็เป็นปีแรกที่เอ็มตั้งใจทำ inktober โดยการอัดวิดีโอไปด้วย <laughs> บ้าพลังเข้าไปอีก แค่วาดรูป inktober ก็จะไม่ทันอยู่แล้ว ยังจะทำตัดต่อวิดีโอถ่ายวิดีโออีก เออ เข้าใจ อืม แต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เอ็มตั้งใจทำ inktober แล้วก็เลยก่อนประมาณสักเดือนกันยาเนี่ยก่อนที่จะถึงเดือนตุลาเนี่ย เอ็มได้ตั้งโพลเอาไว้นะคะ ในใน ไอ จี ในทั้ง ไอ จี แล้วก็ใน Facebook Art ของเอ็มเนี่ย ก็คือเอ็มอะ list ขึ้นมาว่าเอ็มอยากจะทำ inktober เนี่ยมีหัวข้ออะไรบ้างแล้วให้แบบเพื่อนๆเนี่ยช่วยโหวตกัน เอออะไรอย่างนี้ แล้วก็พอโหวตไปโหวตมาก็ได้มาเป็นธีมของพ่อมดกับขนมไทยค่ะ <laughs> เอาจริงๆเอ็มก็แอบแอบแอบอยากได้อยากได้หัวข้อนี้เหมือนกันนะ เพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะสนุกนิดนึงในการที่เราจะมา mix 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 and match กับทั้งขนมไทยแล้วก็พ่อมดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันน่าจะสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ก็เลยปีปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่เอ็มได้รู้ว่ามันจะต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าค่อนข้างนานเลยทีเดียว <laughs> ในการที่จะทำ inktober อันนี้คือเตรียมกระดาษค่ะ เขียนเลยค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด list ไปเลยปุ๊บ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 แล้วก็เขียนเลยว่าในแต่ละเอ่อในในวันนั้นนั้นๆเนี่ยเราจะวาดอะไร ก็คือมันเหมือนแบบมันเป็นการ plan เอาไว้อยู่แล้วว่าวันนี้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 เอ็มจะลงรูปอะไรอะไรเงี้ยเอ็มก็เลยแบบว่าเออโอเคตะโก้นะวันที่สองแต๊ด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 อะไรเงี้ยก็คือแบบจะ list แล้วว่าเออเอ็มอยากจะวาดขนมไทยอะไรในแต่ละวันอะไรเงี้ยก็คือมีการเตรียมการนานมาก ต่อมาอย่างที่สองนะคะเอ็มเตรียมสเก็ตรูปเลยพอหลังจากที่ทำ list เสร็จแล้วเนี่ยเอ็มก็หา reference หานู่นนี่นั่นเพื่อที่เอ็มจะนำมาวาดในทั้งหมดนี้เลยคือสามารถเตรียมได้มากแค่ไหนก็คือต้องเตรียมคือต้องเตรียมล่วงหน้าแบบนานๆเลยว่าแบบสมมติเอ็มรู้แล้วแบบเซตแรกของของอาทิตย์หนึ่งใน list ของเอ็มเนี่ยคือมีรูปอะไรบ้างเอ็มก็เตรียมวาดเลยค่ะเตรียมสเก็ตค่อยๆเตรียมเลยปุ๊บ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 เตรียมสเก็ตนะยังไม่ได้ลงไม่ได้ยังไม่ได้ลงงานจริงนะอะไรเงี้ยคือเตรียมสเก็ตไว้แบบเยอะๆเลยแบบน่าจะเตรียมไว้สักประมาณสองอาทิตย์ได้ <laughs> ช่วงก่อนช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนกันยาเนี่ยเอ็มก็ลงหมึกจริงเลยค่ะสำหรับอาทิตย์แรกก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดคือ ทำเอาไว้เลยอะไรเงี้ยแล้วคือปีนี้เอ็มมีแตกต่างนิดนึงจากการที่เอ็มใช้นอกจากหมึกแล้วเอ็มใช้สีเป็นสีทองด้วยคือเอ็มอยากได้ mood and tone ที่เป็นก็คืออยากให้เป็นภาพเป็นโทนสีแบบขาวดำทองสีหมึกดำกับสีอะคริลิกที่เป็นสี metallic ทองนะคะก็คือจริงๆถ้าเพื่อนๆอยากเห็นว่าการทำวาดรูปอะไรของเอ็มในตอน inktober สองพันยี่สิบ เนี่ยสามารถไปดูได้ในคลิปทั้งหมดนี้ของเอ็มได้เลยนะคะเอ็มทำไว้หลายคลิปมากๆก็อย่างที่บอกไงว่าเอ็มอยากทำ YouTube วันนี้ฉะนั้นเอ็มก็เลยแบบทำคลิปเยอะหน่อยของ inktober นะคะ <laughs> โอเคพอคราวนี้มาถึงในช่วงเดือนตุลาก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าเอ้ยเอ็มยังคงวาดรูปแล้วก็เตรียมวาดรูปสำหรับที่จะลง inktober ในในช่วงท้ายของเดือนเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ <laughs> ปัญหาคือแค่ทำแค่นั้นน่ะงานก็ล้นหัวแล้วอะ process ในการทำงานก็เยอะแยะไปหมดแล้วอะยังอยากจะทำคอนเทนต์ในการที่อยู่ในวิดีโอก็คือบอกแนวคิดในการวาดรูปของเอ็มในแต่ละ character และก็สอดแทรกในเรื่องของประวัติเล็กๆน้อยๆของขนมไทยอีกโอ้ยงานที่ทำอยู่เยอะไม่พอใช่ไหมยังจะต้องเพิ่มงานให้ตัวเองอีก อืม นั่นแหละค่ะ <laughs> แต่ด้วยความที่ตั้งใจอยากจะทำวิดีโอเกี่ยวกับ inktober แล้วเอ็มก็ในที่สุดเอ็มก็ทำมันจนเสร็จจริงๆและวาดรูปครบจริงๆ ไม่มีใครตบมือให้เอม เอมก็ตบมือให้ตัวเองค่ะ มันเป็นอะไรที่ท้าทายตัวเองมาก คือมัน คือนอกจากต้องสร้างสรรค์งานขึ้นมาแล้วอะสร้างสรรค์แบบว่าจะต้องแบบวาดอะไรขึ้นมาแล้วอะยังต้องทำทั้ง pre-production production เอง แล้วก็ post production เอง <laughs> คือแบบ เออต้องขอบคุณตัวเองมากๆที่ไม่ยอมแพ้กลางคันนะคะ แล้วก็สามารถทำคลิปทั้งหมดนั้นออกมาได้เสร็จจริงๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆหลายๆคนได้ดูคลิปทั้งหมดนั้นไม่มากก็น้อย อันนั้นก็จบไปของใน inktober เมื่อปีที่แล้วนะคะ พอปีนี้อย่างที่บอกกันว่าเอมคงไม่ได้ทำเพราะว่าติดนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่าง ก็แอบเสียดายนิดนึงที่ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้ เพราะว่าจริงๆในหัวเอมมีแล้วนะว่าเอออยากทำอะไร แต่ว่าถ้าเอมจะทำปีหน้านะ เอมจะทำปีหน้า เอมบอกกับตัวเองเลยว่า เอมจะไม่อัดวิดีโอแบบบ้าพลังอย่างนั้นอีกแล้วค่ะ <laughs> เอมคงจะต้องแบบว่ามานั่งคิดแล้วแหละว่าเอมต้องทำคลิป ถ้าเกิดเอมจะทำคลิป inktober เอมต้องทำคลิปแบบไหนอะไรอย่างนี้ เออ <sighs> เยอะมาก ทำคนเดียว เยอะมาก <laughs> ไม่ไหว <laughs> ก็อย่างเอ่อในปีนี้เนี่ย เอ็มคิดว่าเอ็มอาจจะยังไม่ได้ทิ้ง inktober ไปเลยนะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ทำเป็น challenge วันต่อวันอย่างที่ทุกคนเขาได้เล่นกันอะไรเงี้ย ถ้ามีเวลามาก ถ้ามีเวลาให้เอ็มสักเล็กน้อย <laughs> สำหรับตัวเองนะ เอ็มก็อยากจะเอา ของธีมปีที่แล้วอะไรเงี้ยที่เอ็มวาดพ่อมดกับขนมไทยเนี่ย มาวาดในเวอร์ชั่นที่เป็นแบบสไตล์น่ารัก อืมสไตล์น่ารักดูอะไรเงี้ย เป็นแบบตัวเล็กๆ เป็นพ่อมดตัวเล็กๆกับขนมไทยอะไรอย่างงี้ เออ ก็เลยอยากจะมาวาดแบบนั้นให้มีเวลาเอ็มจะมาวาดให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้วาดทุกตัว สามสิบเอ็ด วันขนาดนั้นหรอกเอ็มอาจจะเลือกมาวาดสักประมาณ สองสาม ตัวมั้ง ไม่รู้อาจจะมากกว่านั้นอยู่ที่ เอ่อ เวลาที่เอ็มมีละกันอะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไงคะเพื่อนๆ <laughs> กับ คลิปอะไรก็ไม่รู้ของเอ็มในการที่เอ็มมาแชร์ inktober ของเอ็มในคลิปนี้นะคะ อาจจะดูแบบเวิร์นเวอร์นู่นนี่นั่นไปบ้าง แต่ก็นั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอ็มตอนเวลาเอ็มทำ inktober มันมันอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย <laughs> หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ในการที่เอ็มมาแชร์แล้วก็แบ่งปันในการแชร์ประสบการณ์ที่เอ็มได้วาด inktober ไว้อะไรเงี้ย หลายๆคนหรือว่าสำหรับปีหน้าที่อยากจะทำให้ inktober ของตัวเองเนี่ยครบ สามสิบเอ็ด วันได้จริงๆ เอ็มแนะนำเลยว่ามี list แล้ววาดเตรียมไว้เลยค่ะ พอได้ทำปีที่แล้วมันทำให้เอ็มได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยมันต้องเตรียมการก่อนนะ มันต้องแบบนู่นนี่นั่นก่อน เพราะหนึ่งในแต่ละวันแต่ละคนอ่ะมันไม่ได้มีเวลามานั่งวาดหรอกเอ็มรู้ ตัวเอ็มเองก็ไม่ได้มีเวลามานั่งวาด เพราะว่าหนึ่งเลยบางคนอาจจะทำงานแล้วบางคนอาจจะต้องเรียนนู่นนี่นั่นมีกิจกรรมทำของตัวเองในหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย เออ ฉะนั้นเตรียมไว้ก่อนนะคะ <laughs> แล้วก็ค่อยๆทยอยลง ถ้าทำอย่างนั้นน่ะ ตัวเราเองจะไม่เครียดด้วย แล้วก็เหมือนแบบเราได้ เรา เราสามารถแบ่งเวลาในการที่เราสามารถฝึกในการวาดรูปของตัวเองได้ด้วยค่ะ ประมาณนี้นะ ห่างหายกันไปนานเลย แล้วก็ยังคิดว่าอาจจะมีคลิปที่เอมมาพูดหน้ากล้องอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันจะทำคลิปอะไร แต่ว่ามีในใจแล้วล่ะว่าอยากจะทำอะไรอะไรอย่างนี้ แล้วก็เอมจะหาเวลามาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้เห็นได้ดูกันนะคะ ว่าเอมจะทำคอนเทนต์อะไรอีก แล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวจะมีคลิปที่จะเป็นบรรยากาศของการทำกาแฟมาให้มาฝากกันเพื่อนๆกับทุกคนด้วย วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เอ็มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการให้เอ็มทำคลิปวิดีโอต่างๆ แล้วก็ทำคอนเทนต์ต่างๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ยังไงวันนี้เอ็มก็ฝากไปแค่นี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ปุ๊บ